ก็คือว่า คุณเป็นใครฮะ
บุรีรัมย์โมชิ มือสไนเปอร์ซุ่มยิง
เล่นเกมนี้มาแล้วกี่ปีครับ
7 ปี
อยากจะทราบว่าเข้าวงการแข่งมาแล้วกี่ปี
5 ปี
อยากจะทราบว่าใน5 ปีที่เข้าวงการแข่งคุณได้อะไรบ้าง
กูได้ทุกอย่างเครื่องบินเรือรบขีปนาวุธ
มึงเพ้อเจ้อ
เอามาโชว์เลยปะล่ะ
อยากจะทราบว่าการเล่น sniper ประมาณนี้เป็นได้เหรอนักแข่งเวลากูเห็นนี่ เล็งร่วมวันเล็งเป็นวันเล็งวันครึ่งเล็งวันฝาเล็งทีไรเนี่ยกว่าจะง้างกว่าเมกะจีจะออกจากลำกล้องมึงใช้เวลาเล็งหลายนานหลายสัปดาห์มาก เวลาง้างเวลาเล็งทีเนี่ยแมลงวันบินเข้าปากไปแล้ว10 กว่าตัวกว่าลูกปืนจะออก เป็นไปไม่ได้ที่จะเป็นนักแข่ง การเล่นการเดินมุมเหลี่ยมเชิง ไอวอลและอะไรต่างๆมันยังไม่ได้มันยังไม่ครบเครื่องมันยังไม่สมบูรณ์ อยากจะทราบว่าคนเล่นเนี่ยสมบูรณ์ปะ
โอ้ สมบูรณ์แบบทุกประการ
เขาให้เดินเกมมึงเดินเล่นเขาบอกไปซ้ายกูเห็นออกขวากูดูตลอด เล่นหน้าเล่นตาอย่างเงี้ยมันไม่ใช่แล้วไปเอาเสื้อใครมาใส่ไหนดูดิ
โมชิ เธอเนี่ยมันจะจดจำ MVP โลก
ดูการ์ตูนมากไป สเต็ปไม่ได้ กูไม่ให้ผ่าน
เฮียสเต็ปมึงกูก็ไม่ให้ผ่านเล่น ไว้หัวเรือเล่นได้ไงเล่นอย่างงี้เหมือนมึงอะโคโน่ตั้งอยู่ใช่ไหมนี่กระโดด กูไม่เห็นทำ damage ได้ซะแอะไอ้เหี้ยเพราะเขาถ้ามึงเล่นอยู่ใน map ใหญ่นะเขาเรียกว่าตัวฟรีวงไฟ ไปเลิกเล่นไปโคโน่อะไรนั่นน่ะเลิกลบเกมเลิกเล่นเถอะอย่าเล่นเลย
ถ้ากูเป็นตัวฟรีวงไฟ ไอ้สไนเลงโบ๊ะสไนเลงเบะมึงก็สเบียงเคลื่อนที่